ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ซันนี่ในวันนี้ ตัวแขกรับเชิญ
ส่งมานวลส่งมานวล
เปิดตัวแขกรับเชิญตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
มีกล้องด้วย ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดดอกไม้
Columbia Flowers Market ค่ะ
Columbia Flowers Market ค่ะ
ใช เดี๋ยวเราจะพาไปดูดอกไม้กัน
นี่หมาสั่นหางตามเพลง
ถึงแล้ว Columbia Flowers Market นะคะ เดี๋ยวเราขึ้นพิกัดให้มันอยู่บน Columbia Road ซึ่งเรานั่งบัสมา แต่ถ้านั่ง tube ที่ใกล้ที่สุดคือ Old Street ความ sunny ในวันนี้ ตกใจ นี่ Herb and Spice ขอทำท่าแบบ feeling แบบ Herb and Spice ก็คือ เราตั้งใจแต่งตัวมาก เลือกทุกอย่างเลือกสีทุกอย่างในวันนี้ให้มันแบบ over the top เลือกมาไม่ให้มันเข้ากับสถานที่ใด ๆ ตัวนี้เหมือนในเนี่ยศาสตราจารย์ในแฮร์รี่พอตเตอร์ที่เขาชุดคลุมสีชมพู
ศาสตราจารย์มักกะกันปะ
ใช่มกรกัน
มักกะกันจำได้เพราะว่าเหมือนมักกะโรนี
ตอนนี้เราอยู่หน้าบาร์นะคะ ซึ่งขาย Pimm's ซึ่งพันชอบกิน Pimm's มาก มันจะมีรสชาติเหมือนแบบเหล้าวิสกี้แล้วแต่หวานๆนิดนึงแต่มันจะเป็นเหมือนแบบเหล้าแล้วเราก็ผสมใส่กับผลไม้ต่างๆ นานา
ว้า
Thank you.
ว look
British summertime drink, and you make it with lemonade, mint, and cucumber and strawberries. But it's kind of stronger than wine, but not as strong as spirits.
So it's not whiskey.
Stronger than wine.
It's not whiskey.
Okay.
It's really hard to describe it. It's just Pimm's. It's just this its own thing.
Okay. Okay. Thank you.
<laughs> You're welcome.
มันยากที่จะอธิบายเพราะว่ามันเป็นแบบมันเป็นสิ่งเฉพาะของมัน
อธิบาย
คือมันไม่ใช่วิสกี้ มันไม่ใช่ไวน์ มันไม่ใช่เลย มันคือ Pimm's แต่ว่ามันเป็น summer drink British summer drink ของเขาที่เขาเอามาผสมกับเนี่ย ส้มสะระแหน่ สตรอเบอรี่ แตงกวานะคะ
เออ
ซึ่งมันอร่อยมากซึ่ง
เรียกโดยรวมว่า
จิบนิดนึงนิดเดียวความจะถ่ายรูป
จะถ่ายรูป
You're welcome.
พิมพ์ไหม
Pimm's อร่อย
Thanks.
ชอบมาก อร่อย มันหอม
อร่อย
มันหวาน แล้วมันก็ไม่เมาเกินไป
ดมได้ปะ
มันจะมีกลิ่นของแบบแอลกอฮอล์นิดนึง แต่ไม่เยอะ เอ๊ะ
ฮัลโหลพิมพ์
ฮัลโหลพิม
ใช่อร่อย
นี่คืออะไรคะคืออะไรคะ
พิมพ์
มันแล้วแต่ร้าน บางร้านเขาจะผสมแบบขมเกินไป แล้วว่าอันนี้เขาผสมพอดี
ดี
เพราะความเป็น summer drink มันควรจะไม่หนัก มันควรจะ light มันควรจะ sweet มันควรจะ refreshing อร่อย
Sweet and like a little bit sour, a little bit
เอ อ
sasa sasa
fizzy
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 and also พิม
Hello พิมพ์
เราต้องเดินไปข้างหลังอ่ะ
ห้องน้ำนะ งัดง่ายเหรอ
อ๋อเหรอ งั้นอย่าหลงเลย
งั้นเราอย่าหลงกันเลย
ยังหลงกันเลย เราต้องเราแบบ stick together.
หลงภาษาอังกฤษคือ อะไร
We have to stick together.
หลงภาษาอังกฤษ
Don't get lost.
อย่า
อ่า Don't get lost.
Don't get
Hymns together.
เก็บเดินฝ่าแล้วนะอ่ะ มา
เดินขวาใช่ไหมเดินขวา
เดินพิมพ์ เดินเดินฝ่า
เดิน เดินฝ่า
พูดไม่รู้เรื่องแล้วโดนพิมพ์
ลาเวนเดอร์ เรามาพร้อมกับเพลง Lavender's blue dilly dilly lavender's green
Lavender's blue, dilly dilly, lavender's green.
ลาเวนเดอร์มาจากภาคอีสานเด้อพิมพ์ลาเวนเดอร์ดังเด้อเด้อดังเด้อ
ดีอ่ะ หมายถึงว่าซาร่าดี
Flowermarket also have a lavender ด้วย
คิดว่าคำว่า lavender ออกเสียงยังไงอะ
Lavender
เขาเน้นคำที่สองคิดว่า lavender ออกเสียงไงคะ
Lavender
คุณคิดว่าใครถูกแต่นั่นพี่ซาร่าถูกนะคะ
จริงวะเนี่ย
จริง lavender
ฉันไม่ใช่หรอก Lavender.
Lavender.
เออ นี้เราชอบกินมากน้ำที่เราชอบกินคือ aloe vera นั่นเอง การที่เขาเขียนขึ้นต้นว่า only ทุกอย่างทำให้รู้สึกว่ามันถูกอย่างเช่นเนี่ย only £10 each แค่10ปอนด์เองต่ออัน มีคำว่าแค่ขึ้นมาเรารู้สึกถูกเลย Tiny family ครอบครัวเล็กๆของเรา
Tiny family.
อันนี้บอกว่า dairy free ก็คือไม่มีนม มาลองกินกันค่ะ
กินกินกิน
Dairy ร้านที่เราเข้ามาเมื่อกี้นะคะ เราสั่งเป็น flat white ซึ่งที่นี่เขาใช้ oat milk นะ ไม่ได้ใช้แบบนมวัว หอมมากขอชิมมันไม่หนักเหมือนนมวัว มันจะมีความแบบกลมกล่อม ความนัว ความละมุนละมุนกว่าการใช้นมวัว แล้วมันแบบปกติเราเป็นคนชอบกินกาแฟใส่น้ำตาล อันนี้คือยังไม่ใส่น้ำตาลเลยนะ อร่อยมาก โดยที่มันแบบมันกลมกล่อมด้วยตัวของมัน มันไม่ได้จืดแบนๆ ไม่ได้รสชาติแบบแฟลตๆเหมือนนมวัวค่ะเคยดี ไม่เคยกินกาแฟกับ oat milk เลย คือดีมาก อร่อยมากเลยเนาะ อร่อยมาก อยากให้มากิน ถ้าใครมาโคลัมเบีย Flowermarket มาที่ร้านนี้นะคะ ไซต์ที่อยู่คือนี่เลย 112 Columbia Road 100% plant based plant นะคะ ถ้าเป็นอังกฤษ ถ้าเกิดว่าเป็นอเมริกันก็ plant
ทำอะไรทำอะไร Zebra Road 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 Zebra Road.
ฝากกด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยว่าชอบอะไรไม่ชอบอะไรอยากให้ไปเที่ยวที่ไหน แล้วก็อยากรู้อะไรเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้ ก็ฝากด้วยนะคะ The Punchest Place ค่ะ